สวัสดีค่ะพบกับช่อง CAKEBURY Channel นะคะตั้งแต่ก่อนยิงหลายวัว CAKEBURY Channel วันนี้นะคะน้องเค้กนะคะก็มีการบ้านจากคุณครูนะคะ ก็คือการทำแซนด์วิชนะคะ นี่คือต้องทำแซนด์วิชไปส่งคุณครูนะคะ ไม่ใช่ส่งแบบ Delivery นะคะ ส่งแบบรูปภาพนะคะ อันนี้นะคะอันดับแรกนะคะก็จะเป็น bread นะคะ นี่ก็คือขนมปังนะคะ ต่อไปนะคะนี่นะคะก็จะเป็นทูน่ามายองเนสนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นพวก สลัดนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็มีมีดนะคะ มีมีด โอเคนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไม่เอาแค่นี้เอาสองอันนะคะ นะคะ เรามาเปิดกันเลย นี่เป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะก็คือขนมปัง โอเคนะคะ เราก็จะมาทานะคะ ก็จะใช้ไม้ไผ่ทานะคะ ทูน่านะคะอันนี้ โอเคนะคะ เรามาทากันเลย โอเคนะคะ แล้วก็ทาเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่ผัก โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่มะเขือเทศ อันนี้คือสไตล์ของน้องเค้กเองนะคะ สูตร ใส่ประมาณสามอันนะคะ สามอัน สามอัน โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัด โอเคนะคะ น้องเค้กนะคะก็ทำเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ น้องเค้กนะคะก็มาถ่ายรูปส่งไปให้คุณครูนะคะ ว่าน้องเค้กทำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เราส่งไปให้คุณครูกันเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะก็คือการบ้านของน้องเค้กนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าคุณครูให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร อืม อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะคะ